นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
ไม่ต้องเยอะมากนะหรือไง
จ้ะฉีดบางๆฉีดบางๆ วันก่อนตาแดงฉีดสูตร <laughs> เร่งรากกระชากยอด <laughs> มันเป็นปุ๋ยไอ้นี่ไงของข้าวอ่ะข้าวมันเป็นพืชใบแคบแต่ว่า ฉีดหนาได้เพราะช่วงนี้เราผสมสูตรบางใช่ไหมล่ะ จ้ะจ้ะ แล้วตอนนี้ตาแดงใช้สูตร <laughs> เร่งรากกระชากยอดตาแดงแกผสมเท่ากับ ข้าวเป็นพืชใบแคบแต่บอนเป็นพืชใบกว้างถ้าเกิดเราจะใช้ยาสำหรับพืชใบแคบเอามาใช้ใบกว้างอ่ะเราจะต้องลดลงมาจ้ะ แต่ถ้าเกิดเราใช้พืชใบกว้างอยู่แล้วเอามาฉีดใบแคบเนี่ย เราก็ต้องเพิ่มยาจ้ะหรือใส่ปริมาณปกติที่เขาใช้ได้จ้ะ แล้วตอนนี้วันนั้นตาแดงใช้ยาข้าว <laughs> 2 เดือนแล้วเนาะที่ตาแดงฉีดให้ยายพินน่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงจ้ะปลายฝนต้นหนาวอ่ะ บอนจะเป็นโรคไอเนี่ย กาบใบแห้งแล้วก็เป็นเชื้อราอยู่อ่ะ เพื่อนๆเข้าใจไหมว่าเชื้อรามาจากอะไรมาจากใบที่มันงามจัดแล้วมันแก่อ่ะ มันแก่แล้วมันก็ยุบมันก็จะทำให้เน่าใช่ไหมล่ะแล้วก็จะทำให้เป็นเชื้อราอย่างที่กอใหญ่ๆกาบใหญ่ๆอ่ะแล้วงามแล้วยุบตัวลงอ่ะ คือใบเน่ามันก็คือเน่าตามปกติของบอนอยู่แล้วอ่ะจ้ะ แต่อันนี้พอดีเจออากาศเปลี่ยนแปลงเข้าไปก็เลยทำให้เขาเป็นเชื้อราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแมลงหวี่อ่ะ แมลงหวี่ขาวเพี้ยไฟไรแดงแมลงหวี่ขาวแล้วก็ เพี้ยไฟไรแดงแมลงหวี่ขาวกำลังจะกวนจ้ะ ถึงนาข้าวก็เหมือนกันจ้ะนาข้าวถ้าออกรวงช่วงเนี้ยช่วงฝนน่ะช่วงปลายฝนต้นหนาวน่ะจะทำให้เป็นเพี้ยกระโดดมาดูดกินน้ำเลี้ยงช่วงที่ว่าข้าวออกรวงอะจ้ะ งงไหมเพื่อนๆงงไหมเพื่อนๆอาจจะงงนะ ช่วงเนี้ย อากาศเปลี่ยนแปลงอากาศแล้วมันแห้งจ้ะถึงอากาศจะไม่ร้อนก็จริงแต่ในอากาศมันจะแห้งเพื่อนๆสังเกตดินไหมถ้าหน้าฝนนะดินมันจะฉ่ำชื่น ต้นไม้มันก็จะสดชื่นจ้ะ แต่หน้าหนาวว่าอากาศมันจะเย็นดินมันจะแห้งแล้วต้นไม้แต่ต้นไม้จะให้สีสันสดใสนะจ๊ะเนี่ย ต้นไม้จะให้สีสันสดใสแต่เป็นโรคง่ายจ้ะ ดู ไอ้นี้ หนุมานออกศึกของยายพินนะ แล้วตอนนี้ถามว่ายายพินใส่ยาอะไรมั่งวันนี้โอ้โหเป็นกองเลยไม่ฉายใกล้ๆนะเดี๋ยวหาว่ายายพินไอ้นี่นะโฆษณายาให้เขานะ ยาอะไรก็ได้เพื่อนๆไปบอกเขาว่าซื้อซิงค์ ซิงค์ทำไมต้องใช้ซิงค์เป็นธาตุเหล็กธาตุสังกะสีหรือธาตุเหล็กยายพินก็ไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าซิงค์น่ะ เอามาฉีดปรับสภาพอากาศจ้ะอากาศร้อนไปอากาศหนาวไป อากาศชื้นไปเราก็ฉีดซิงค์ได้ซิงค์ ซอโซ่งองูคอควายสระอิซิงค์ไอ้คอควายมาอะไรนะกะลันน่ะซิงค์อ่ะ เอามาใช้เนี่ย ถ้าใช้เนี่ยอากาศหนาวปุ๊บต้นไม้จะสีสดใสเลย ยายพินจะอวด ถ้าถามปกติต้องฉีดไหมไม่ต้องฉีดจ้ะ แล้วบางคนบอกโอ้โห ไรแดงไรแดงต้องเอาให้ปลากิน อยากจะบอกว่าบ้านที่เขามีบอนเยอะๆเป็นหลายหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นต้นน่ะปลาที่ไหนมันจะมากินหมดละจ๊ะ ให้ใช้น้ำส้มฟันไม้ใช้ได้ไหมใช้ได้จ้ะถ้าเรามีบอนน้อยแต่ถ้าเรามีบอนเยอะๆมันก็ลงจากต้นนี้แล้วก็ไปขึ้นต้นโน้นลงจากต้นโน้นแล้วก็ขึ้นต้นนี้ไปเรื่อยๆจ้ะแต่ถ้าเราใช้ยาฆ่าแมลง แต่ก็ไม่ได้สนับสนุนนะจ๊ะไม่ได้สนับสนุนสารเคมีนะแต่ว่ามันจำเป็นต้องใช้ถ้าเราใช้ยาฆ่าแมลงอ่ะมันจะมีสูตรคุมฆ่าคุมไข่ คุมฆ่าคุมไข่คุมฆ่าคุมไข่ก็คือว่าเขาฉีดตัวตายแล้วไข่อ่ะไข่เล็กๆกับไรแดงมันจะมีไข่เล็กๆขวางอยู่ตามหัวเนี่ยตามหัวโคนต้นอ่ะถ้าเป็นมากๆแล้วเขาก็จะมาไข่ไว้โคนต้นนะ ถ้าเราดูเราจะรู้เลยโคนต้นเนี่ยจะสกปรกจะเป็นไรแดงนี่มันมืดแล้วมองไม่เห็นเนาะ โคนต้นมันจะสกปรกเอามือลูดดูนะมันจะสะดุดสะดุดจากไม้ที่เป็นไรแดงนะ แว่น หาแว่นไม่เจอแว่นก็มีแต่ขาหักขาหัก อะไรก็ไม่รู้แว่นเนี่ย ขาก็มีตั้งสองขาหนียายพินไม่ได้สักอันหนึ่งยายพินนอนทับขาหักเดือนละอันละอันนะจนตาแดงจะไม่ให้ซื้อแว่นแล้วนะ แต่ยายแดงบอกจะให้ยายพินมาใส่คอนแทคเลนส์แล้ว แต่มาคันจะหาซื้อคอนแทคไหวจะซื้อให้ยายพินไหวหรือเปล่าคอนแทคเลนส์เนี่ย ก็จะทำหายขนาดแว่นอันใหญ่กว่าคอนแทคยังทำหายบ่อยๆเลย และอีนี้ยายพินจะมาบอกลูกไม้ต้นนี้เนี่ยอวดซะหน่อยอันนี้คือลูกนิลเสนนะ เพาะจากเมล็ดนะลุงเดชให้มาลุงเดชเป็นคนเพาะนิลเสนต้นนี้คือแม่เขาถึงฝักเนี่ย และออกลูกมาเป็นต้นนี้ลูกไม้สวยๆโอ้ยยุงกัดเดี๋ยวยายพินก็จะเข้าบ้านแล้วพอตาแดงฉีดยาแมลงฆ่าแมลงปุ๊บยุงมันก็จะหนีมันก็จะแตกจ้ะ ไป เดี๋ยวขอยายพินไปหาเปิดตู้ให้ตาแดงก่อนเนาะ เปิดตู้พอเปิดเสร็จฉีดปุ๊บแล้วเราก็ปิดไว้เลยนะ พอตาแดงฉีดเป็ดเสร็จปุ๊บตาแดงเขาก็จะปิดให้แต่ยายพินเป็นคนเปิดจ้ะ